สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ทั้งไก่ทั้งไก่จ้ะ มาเบิ่งมื้อนี้ยายนุชได้หยังมาสู่กินเนาะเนาะ จ้ะ นึ่งปลานะครับพี่น้องนึ่งปลากับแจ่วปลาแดกคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แจ่วปลาแดกจ้ะ แจ่วปลาแดก อันนี้กะ เอาไว้มองใดนี่ นางเอกซ่อง <laughs> นางเอกซ่องยายนุช โป๊ะ นึ่งปลาจ้ะ นึ่งปลาเยอะๆเลยจ้ะมาเด้อพี่น้องเด้อคำแรกแหกมันจ้ะ ผักสดผักสดผักอันนี้ก็จะผักกระเดานะผักกระเดา ผักหนึ่งก็มีผักบุ้งผักกาด กระเจี๊ยบ <laughs> ลืมทาน้ำมัน ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> ของแท้เลยพี่น้องข้าวเหนียวติดมือ อันบ่ติดมือนี่บ่แม่นของแท้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ติดก็ติดดีโพด ผักกระเดากินกับก้อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ย่างไปซื้อเพิ่น มื้อยามไปซื้อก้อยมากินกับผักสะเดา ยามมื้อเช้ามันยากไหมพี่น้อง จนสิเฮ็ด เวียกเรือนเวียกซานแล้วก็หิวข้าวจนสั่นดดๆ อืม บัดนี้กว่าสิย่างไปซื้ออีกบัดนี้ โอ้ อืมงามคือหยังพี่น้องดู แต่สะออนคัก กินกับก้อยคือสิแซ่บ อืม อืมติดดีครับ โอ้ งึดหลาย ผู้เฒ่าสมัยก่อน คันเขาติดมือเพิ่นให้ลูบหัวเด้อพี่น้อง เพิ่น เพิ่นเอาน้ำมันอยู่หัวทา เห็นเพิ่นลูบหัวลับๆๆโลดผู้พ่อใหญ่อยู่เรือน เฒ่าๆ ยายหนูขอบุญขอบคุณผู้ให้เขามาให้กำลังใจด้วยจ้าเด้อ จั่งใดก็ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จ้าสำหรับมื้อนี้ยายหนูก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามื้ออื่นยายหนูสิได้หยังมาสู่พี่สู่น้องกันอีกจ้า ขอบคุณค่ะ